กราบสวัสดีอยู่ในช่อง แรมเปอร์ FF เลยนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Among Us เป็นเกมที่เป็นแบบว่าตัวหาตัวแฝงนะทุกคน ผมตื่นเต้นจังจังเลย โอเคนะทุกคนก่อนที่เขาจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม ก็ อุ้ย โอเคนะทุกคนผมไม่ได้ วันนี้ผมก็มาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะไม่รู้ผมน่าจะเป็นอย่างอื่น ผมอาจจะไม่ได้เป็นตัวแฝงก็ได้นะคุณ ว้า วันนี้ผมก็จะมาดูร้านค้านะครับ ว่ามีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะทุกคน เราพิเศษเราก็ไม่มีอะไรมาก บัตรตัวแฝง เฮ้ยผมอยากได้ตัวแฝงจังเลยอ่ะ โอเค ร้านค้าไปดูผมไปดูก่อนแล้วว่าร้านค้ามีอะไรบ้าง เปลี่ยนมาใหม่ อันนี้อ่ะ อันนี้นะ ไปทุกคน ผมมี 1,913 เฮ้ย แค่นี้
น้องอยู่กับผู้ใด ไป
150 โอเค อุปกรณ์เสริม
มาเล่นกับน้องดูมา
โอเค โอเค
ครับ
รอแป๊บนึงนะ
เบิ่งแม่จูนโทรศัพท์
โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมจะมาดูกิจกรรมอันสามอันเลยทุกคนนะ มาดูกันเลย โอเค กิจกรรมสามัญ ล็อกอินในฤดูร้อน ประมาณกี่วันก็ไม่รู้ โอเค ปาร์ตี้ของภาคแขก มันก็ไม่รู้ โอ้โห โอเคของ อย่าเพิ่งกิจกรรมที่ผมลืม ทำไมลืม ลูก อยากได้เลยเหรอวะ ไปทุกคนงั้นเราไปเล่นธรรมดากันเลย ไปกันเลย เราสุ่มบทบาทไปกันเลย ไป งั้นเราไปกันเลย เดี๋ยวเกิน โอเคตอนนี้นะครับผม เรากำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าต้องรอก่อน โอเค มาดูซิผมได้เป็นอะไร โอเคผม เมื่อไหร่มันจะมา อยากเล่นแล้วนี่ รอก่อนโอเคมาแล้วทุกคนมาแล้ว เราจะเล่นเป็นอะไร เฮ้ยทุกคน ผมได้เป็นลูกเรือ ต้องหาตัวแฝงมาสองคน ผมเป็นสีขาวไปกันเลย ไป โหไฟก็ปิด เราต้องไปดูกล้อง
เอาหม่ำยังลูก
เราต้องไปดูกล้องวงจรปิดนะคุณโอ้โหดูกล้อง
อะไรครับ
ในห้องไฟฟ้า ห้องกล้องวงจรปิด โอเค ศูนย์กลาง
เอาน้ำให้น้องกินเนี่ยละ
ครับ ศูนย์กลางหุ้ยสีแดงสีแดงกับสี
ฮ้อน
โอเค โอ้โห ไหนไม่มีน้ำเลย
เอาอยู่ในนั่นเด้
ไหน หุ้ย สีส้มค่าว่าเลยสีส้มค่าแล้วคน
ศพอยู่หน้าห้องแลบเลยครับ ศพมันอยู่หน้าห้องแลบเป็นศพสีแดง ผมเป็นวิศวกรผมจะไป
น้ำอยู่ไหน
ทำงานอ่ะ ที่ห้องหัวอากาศอ่ะ ห้องแลบนะทุกคน ห้องแลบไม่ใช่ห้องแลบ
นั่นกรอกเอาโจกใส่แล้วก็กรอก ลงหัน
โอเค ใครเป็นก็ไม่รู้เรื่อง โอเค โอเคแล้วทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร นี่ไงนี่ไง ไปทั่วเกมเนี้ย
ทั้งวัน
นี่ไงน้ำนี่ไง
มันฮ้อนบ่
ไม่ร้อนหายเย็นแล้วไหม โอเคแล้วทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร ผมไม่ได้เป็นฆาตกร ข้าม แน่นทุกคน วันยังไม่ได้ทำคลิปเลยโอเค โอเคนะทุกคน ผมไม่ได้เป็นคนฆาตกรนะทุกคน ไอ้สีแดงเอ้ยผมว่าเราน่าจะสี เราว่าน่าจะสีส้มเป็น เอาเราไม่ได้เงียบแหม เอาทุกคน เฮ้ย คนไม่ใช่หมดเรา ก็ดีดิ ดู ต้องมีคนเป็นแน่ๆเลยเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เราน่าจะสีส้ม นี่สีส้มสีส้มมันจะได้ก่อน ดูดูดู ดูว่าใครเป็นฆาตกร เราไปดูห้องวงจรปิดดีกว่านะครับ ถ้าเราไปดูกล้องวงจรปิดที่ห้องไฟฟ้า ห้องไฟฟ้า ดูกล้องวงจรปิดห้องไฟฟ้า มาดูกัน ไม่มีป้ายไม่มีศูนย์กลาง มีศูนย์กลางมีคนเดินอยู่ ที่ต้องดูตรงนี้เผื่อมันอาจจะมีคน ที่อันนี้ไม่มีตะวันออก ทุกคน ทุกคน ห้องจะปิดอะไร เหนือไม่มี
นั่น
สีอะไรเดินผ่านไปเมื่อกี้ ตะวันออกจริงๆเหนือไม่มีใครมา
เอาบักหลาจังได๋คือเอา นี่มาไว้
อือหือ
โอ้ย
เออ มา ปลุกอะไรตรงนี้ ผมเป็นวิศวกรผมกำลังไปทำงานที่แรงเดอร์อยู่เลยเนี่ย
โอ้ยฮ้อน
โอ้โห เอาแล้วใครเป็นฆาตกร เอาแล้วเอาแล้ว
ของคนตกมึงไปไหมกุ้ย คนตก ตกไหม ไปได้ลงดอก
โอ้โห ใครเป็นฆาตกรต้องรู้นะคน
ไม่คิดว่าเป็นไรเลย
เมื่อกี้สีในยืนกับเรา ผมไม่ได้เป็นฆาตกรพูดจริงๆ
ทำอะไร
งั้นผมโหวตสีส้มเลยละกัน เพราะสีส้มเป็นฆาตกร ใครเป็นล่ะผัวเมีย ต้องมีคนฆาตกรดิ ไปงั้นเราลองไปกันเลย น่าจะมีคนฆ่าผมแหละ ไปเราจะลองไปดู โอ้โหให้เราไปออกนี่
ยังไม่ทำท่อเลยเป็นวิศวกร โอ้ยนี่มันผัวเมี จริงด้วย
ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ หน้าสวัสดีครับ